สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟัง เรื่องสยองขวัญ ช่องอานม้า
พวกเอ็งเคยเดินผ่านที่ที่มันยังจำเลือดได้ไหม ที่ที่แค่ลมพัดมาก็พากลิ่นเน่ากับเสียงฝูงอีกามาเคาะประสาทหืม คืนนี้ข้าจะเล่าให้ฟังเรื่องของช่องอานม้า ด่านระหว่างไทยเขมร ที่ทุกคืนยังมีคนได้ยินเสียงปืน ทั้งที่สงครามมันจบไปนานแล้ว
ช่องอานม้าเป็นช่องเขาแคบๆ อยู่ระหว่างแนวป่าใหญ่ ด้านหลังคือเนินสูงและโขดหิน ด้านหน้าเป็นทุ่งราบที่ทอดยาวไปถึงปราสาทตาควาย เมื่อราวหลายสิบปีก่อน มันคือทางยุทธศาสตร์สำคัญ ใครครองได้ก็ครองเส้นทางเข้าสู่ชายแดนฝั่งนี้ ช่วงหนึ่งของสงครามสู้รบระหว่างทหารไทยกับเขมร ที่นี่เป็นสมรภูมิเดือด เสียงปืนกลและระเบิด ดังสะท้อนก้องหุบเขา ศพทหารเขมรล้มตายเกลื่อนช่องทางราบนั้น ร่างพวกเขาถูกทิ้งไว้ เพราะไม่มีใครกล้าเข้าเก็บ กลัวปืนกลจะตัดร่างตัวเองให้เป็นชิ้นๆเช่นกัน
หลังการสู้รบผ่านไปหลายวัน กลิ่นเริ่มคลุ้ง มันไม่ใช่แค่กลิ่นเน่าของซากศพธรรมดา แต่เป็นกลิ่นที่ติดกับดิน ลอยวนอยู่ในลมเย็นของภูเขา ฝูงอีกานับร้อยเริ่มบินวนต่ำ เสียงปีกดัง ฟุบ ฟุบ ก่อนเสียงจิกกระดูก แกรก แกรก จะดังตัดกับความเงียบ ท่านผู้ฟัง ลองนึกภาพดูสิ ตอนกลางคืน ลมพัดมาพร้อมกลิ่นเน่า แล้วเสียงอีกาดังข้างหู พวกเอ็งจะอยู่ต่อไหม หรือวิ่ง
มีทหารไทยชุดหนึ่ง ถูกสั่งให้ตั้งเวรยามเฝ้าช่องอานม้า หนึ่งในนั้นชื่อหมวดพจน์ เขาเล่าว่า คืนแรกเหมือนทุกอย่างปกติ แต่พอถึงตี 2ลมเย็นจัดก็พัดมาพร้อมกับเสียงลากขาบูทบนพื้นดินกรูด ตอนแรกคิดว่าเป็นทหารเพื่อน แต่พอหันไฟฉายไป ไม่มีใคร มีเพียงเงาดำยาวๆของคนยืนอยู่บนโขดหินฝั่งเขมร
ความผิดปกติที่เพิ่มขึ้น คืนต่อมา มีคนเวรกลางคืนเริ่มพูดว่า ได้ยินเสียงภาษาแปลกๆ คล้ายเขมรเก่าๆ ดังมาจากแนวป่า บางคนเห็นร่างคนใส่ชุดทหารเขมรยุคเก่า เดินก้มหน้า ผ่านข้างเวรยาม แล้วหายไปในเงาไม้ แต่ทุกครั้ง ฝูงอีกาจะบินวนต่ำตามเส้นทางนั้น ราวกับมันรู้ว่าจะมีอาหารใหม่
ท่านผู้ฟัง ถ้าเป็นเองแล้วเห็นเงาคนเดินไปต่อหน้า แต่รู้ว่าตรงนั้นมีแต่ศพเน่าอยู่ใต้ดิน เองจะกล้าเดินตามไหม คืนที่3สมาน ทหารหนุ่มที่เพิ่งถูกส่งมาประจำ ได้ยินเสียงเรียกชื่อจากฝั่งป่า เสียงนั้นพูดชัด แต่เป็นสำเนียงแปลก เขาว่าเหมือนเสียงคนอ้าปากกว้างๆออกมา แต่คอแห้ง เพื่อนเตือนว่า อย่าไป แต่สมานกลับเดินหายเข้าไปในเงามืด ตอนเช้า พบเพียงหมวกเหล็กตกอยู่ข้างซากกระดูกที่กาฝังไว้ในโพรงดิน
ลมต้องสาปของช่องอานม้า ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า ลมที่พัดผ่านช่องอานม้าบางคืน ไม่ใช่ลมธรรมดา มันคือลมต้องสาปพัดพาวิญญาณทหารที่ตายไป ให้กลับมาตามหาศพของตัวเอง ใครที่ดันไปอยู่ในทางลมคืนนั้น มักจะมีไข้หรือหายไปเลย ท่านผู้ฟังบอกว่า ถ้าอยู่เวรและลมเย็นจัดพัดมาข้างหู ทั้งที่ก่อนหน้านี้ร้อนอบอ้าว เองจะอยู่เฉยหรือวิ่งกลับฐาน
แม้วันนี้ช่องอานม้าจะเงียบสงบ มีเพียงป่ากับเสียงนก แต่คนเฒ่าคนแก่ยังสั่งห้ามใครเดินผ่านคนเดียวตอนกลางคืน ไม่ใช่เพราะกลัวเสือ แต่กลัวเสียงลากบูทกับกลิ่นเน่า ที่จะพามึงออกจากเส้นทาง แล้วหายไปตลอดกาล
จำไว้ ถ้าเองได้ยินเสียงลากขาบูทจากด้านหลัง อย่าเลี้ยวกลับไปเด็ดขาด เพราะคนที่เดินตามเอง มันอาจไม่มีหน้า